วันนี้จะแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้งค่ะทุกคน
ผักก็จะมีบวบ
ฟักทอง
มะเขือพวง
เห็ดหูหนู
เราก็หั่นพอดีค่ะ ผักโรยหน้าก็จะมีชะอม ต้นหอม หั่นไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะแกงใส่ปลาตังก้า ปลาตังก้าคืออะไร <laughs> ตั๊กแตนค่ะทุกคน อันนี้ก็ทอดมาแล้วนะคะ และเราก็จะใส่อีกอย่างหนึ่งปลาหมึกกล้วยตากแห้งค่ะ
คะ
ของอร่อยเลยค่ะทุกคนใส่กับแกงเข้ากันสุดๆ
ใส่
อันนี้ก็แช่ไว้ในช่องแช่ฟรีซนะคะ เอามาใช้ได้ง่ายๆ
เราก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมาก จะได้กินแล้วนะคะทุกคน
อยากกินมาสามสี่วันแล้วอะเตรียมปลาหมึกเสร็จเราก็จะมาเตรียมอันนี้ อันนี้จะเป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดแต่ว่าต้มมาแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ต้มเองนะคะ ก็ใส่ถุงไว้แบบนี้เลยนะคะนี่เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็โชว์หน่อยนะคะ
นี่
อันนี้ปลาหมึกกับปลาตังก้า อันนี้ก็จะเป็นใบย่านางนะคะ ยังไม่ได้ปั่นเลยค่ะ ทุกคน ก็ต้องมาเตรียมปั่นนะคะ ก็ใส่ไปในโถปั่นเลยง่ายๆจ้าทำไปคุยไป <laughs> ไม่สนอะไรเลยนะทุกคน คุยคนเดียวก็เป็นนะคะ ทุกคน เอ้ย งงมาก ผู้หญิงที่ไหนจะคุยคนเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่ คุยกับกล้องอีกกล้องหนึ่งนะคะ เพราะว่าไลฟ์สดอยู่จ้า จะแกงกินหลายวันแล้วแต่กลัวฝรั่งเหม็นนะคะ ทุกคนก็เลยไม่กล้าทำนะคะ แต่วันนี้นางก็ยังอยู่บ้านจ้า อ้าวแล้วทำไมยังจะแกงล่ะ ไม่กลัวนางเหม็นปลาร้าหรอ เออก็กลัวนะคะ แต่ไม่สนใจนะคะหิว
เอาสิก็แค่ปลาร้าเองอะจะเหม็นอะไรขนาดนั้น แต่ก็ได้แอบไปปิดประตูเขาไว้แล้วอะค่ะ เขาอยู่ในห้องเล่นเกม
หวังว่ากลิ่นคงจะไม่เตะจมูกคุณพี่เขานะคะ
มันก็ต้องมีบ้าง I'm sorry
พอดีฝรั่งเขาไม่ถูกกับกลิ่นปลาร้าค่ะทุกคน
ปกติ
<laughs> ปกติทำอาหารที่มีปลาร้าก็จะทำตอนที่เขาไม่อยู่ พอปั่นใบย่านางเสร็จแล้วก็มาปั่นข้าวเบื่อกันต่อนะคะ ทุกคน ข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวที่แช่น้ำนะคะ ทุกคนจะทำให้ แกงของเราเข้มข้นจ้า นี่แบบนี้เลย ปั่นเสร็จแล้วดูน้ำใบยะนางเขียวมาก โอเค หลังจากเตรียมพร้อมแล้วเราก็จะมาหุงข้าวนี่ลีลาอีกหนึ่งกรุ๊ปอันนี้คือข้าวเหนียวที่แช่ไว้แล้วประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยงามนะคะ การแช่ข้าวเหนียวก็จะทำให้ข้าวเหนียวสุกไวนะคะ แล้วก็นุ่มหอมอร่อยด้วยค่ะทุกคนวันหนึ่งข้าวของเราน่ารักเนาะอืมตะมุตะมิ ปกติที่บ้านเราไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน ปกติก็จะกินข้าวเจ้าจ้า อันนี้ก็พริกกระเทียมค่ะตะไคร้นะคะตำเสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่หม้อแบบนี้เลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยมันจะได้หอมๆนะคะ เราก็จะมาคั่วแบบนี้เลยนิดนึงให้มันกลิ่นออกนะคะ ให้มันหอมๆค่ะตะไคร้ อืมพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำใบยะนางลงไปจ้า จวดจวดเลยจ้านี่เขียวๆเลยนะคะ อันนี้ก็ ข้นๆนะคะเออ สุดยอดนะคะเออใส่ไปเยอะๆเลยใส่อีกจ้า พอใส่แล้วนะคะ ใส่น้ำใบยะนางเห็นไหมเขียวๆเลยอุ้ยจากนี้เราก็จะมาใส่ปลาร้าจ้าขาดไม่ได้ ก็ของมันอร่อยจะขาดได้ไงอะทุกคนขาดเธอมันฉันจะขาดใจ
รอ
อีกสักพักกลิ่นก็จะฟุ้งบ้านจ้าหอมๆขอโทษคุณแฟนไปหนึ่งกลุ่มจ้าทำไงได้อะคนมันชอบปลาร้านะอยู่กับเราต้องรักที่เราเป็นที่ชูรสก็ขายไม่ได้จ้าของแซ่บของนัวใส่หลายแซ่บหลายเสียน้อยแซ่บน้อยเป็นว่าอ้าวอีหลาว่าวลาวเซยใส่ฟักทองกันเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นฟักทองของไทยนะคะงามงามฟักทองไทยนี่โอ้ยอวบอิ่มแน่นเปรี้ยจากนั้นก็มาใส่บวบกันเลยค่ะนี่ใส่ไปเลยนะคะฝรั่งก็ตกใจโอ้ยอีหยังนี่มีแต่สีเขียว
ขอ ก็ ที่ อ้าว จาก
ไม่ได้
ถ่ายตอนนางเดินมานางเหม็นปลาร้า
แฟนก็เลยเดินออกมาดู <laughs> แฟนว่าเธอทำอะไรเนี่ย เนี่ยมันกินได้จริงๆหรอ โอ้ยอย่ามาถามฉันออกไปไกล <laughs> คนทำก็หิวข้าว คนจะถามก็ถาม โอ้ย ก็เลยไล่ให้นางกลับห้องไป ใจร้ายจัง เออไม่ได้ใจร้ายค่ะ ทอดที <laughs> เราใส่ผักให้หมดทุกอย่างแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คนแบบนี้เลยจ้า
ป้า
ไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนน่าทานมากๆขนาดทำยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนยังน่าทานขนาดนี้ดมจากกลิ่นแล้วเหมือนจะเจือจางก็เลยเพิ่มปลาร้าลงไปอีก แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปอ่ะผสมให้มันเข้ากันซะหน่อยนี่คนเลยจ้า คนแล้วคนอีกค่ะทุกคน ตอนนี้มันยังคนได้อยู่นะคะ เพราะว่าผักมันยังไม่สุกค่ะ ถ้าผักสุกแล้วคนไปมันจะเละไม่แนะนำเด็ดขาดค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปทีแรกว่าจะย่างแต่ไม่ดีกว่าย่างให้มันหอมๆแล้วก็ใส่ก็ได้แต่อยากลองแบบสดๆแบบนี้ก่อนจ้า แล้วเราก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกทีนะคะ เกือบลืมเลย เกือบลืมใส่ข้าวเบื่อ ต้องใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็จะใส่ไปครึ่งนึงกะกะเอาค่ะ ใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันเหนียวเกินไป ก็คนอีกทีนะคะ เดี๋ยวมันติดหม้อนะคะ ก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตั๊กแตนเราไว้ใส่ทีหลังค่ะ เป็นไงหน้าตาพอใช้ได้ไหมคะ โหครบเครื่องแน่นๆจ้า ไม่คิดว่าจะทำเยอะขนาดนี้ <laughs> จากนั้นเดี๋ยวเราจะรอให้มันสุกนะคะ ทุกคน นี่ปิดฝาไว้ อันนี้ก็สุกแล้วจ้า
ทุกคน ใส่ตั๊กแตนลงไปนะคะ รวดคุณแล้ว แล้วก็จะใส่ผักจ้ะ นี่ โอ้ต้องหยิบใส่แล้ว ใส่นี่ก่อนหอม นี่ ใส่ผักหอมลงไป แล้วก็คนนะคะ โอ้ยคนเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวอันนั้นมันแตก ฟักทอง เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟพร้อมจำ นี่ยั่วๆจ้ะ น้ำออกเจาะ น้ำไม่เยอะนะคะ อืม โอ้ เทเลย โอ้ อ่ะ โอ้ อืม อืม คน เป็นตาแซ่บบ่ เรียบร้อยจ้ะ ข้าวเหนียวก็สุกแล้ว